เฮ้ยระวัง
ขอบใจจ้ะ
มาทำอะไรแถวนี้
ฉันมาขอยาจากหลวงปู่ไปให้พ่อกับแม่ของฉันจ้ะ พ่อกับแม่ของฉันไม่สบายมาก ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน จะไปได้ไงฝนตกลงทางข้างหน้าเป็นโคลนหมดแล้ว
แต่ยังไงฉันก็ต้องไปจ้ะ พ่อกับแม่ของฉันรอยาอยู่
งั้นฉันไปส่ง ไม่ต้องกลัว ฉันรู้จักทางแถวนี้ดี ฉันชื่อมากจ้ะ
ฉันน่าจะ
แหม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 เดินกอดกันมาแต่ไกลกันเลยนะ หวานกันเหลือเกินพ่อคุณ
ไอ้มากเมียไอ้สวยมันสวยคืนจริงๆนะ แล้วท้องโตขนาดนี้เนี่ยได้ลูกชายหรือเปล่านะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย ฉันก็รักหมดละจ้ะ
พี่ก็เหมือนกัน
แล้วนี่ลองชิมของน้องป้าไหมจ๊ะอร่อยนะขอบอก
แหม แม่ค้าปากหวานขนาดเนี้ยต้องอุดหนุนกันสักหน่อยละ นั่งรอพี่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปหยิบน้ำร้อนๆมาให้
จ้ะ
ดูนั่นสิอีสร้อย กูละเหม็นความรักจริงๆ เหม็นตั้งแต่หัวตลาดยันท้ายตลาดแล้วอะ
ฉันว่าก็น่ารักดีนะ
เฮ้อน่าลงน่ารักอะไรหน้าเหมือนไส้ถึงว่า
ยาย
ไปอีแป้นเดิน
อุ๊ย
หน้าท้องอีกด้วยแม่
ไปทำอะไรให้มัน มันก็ไม่ใช่ความผิดของอีแป้นนะเว้ยถามเมียมึงดีกว่าเดินไงมาชนอีแป้นฮะ
ฉันยังไม่ได้ชนเลยนะจ๊ะยาย
ใช่กูเห็นเว้ยแป้นผลักหน้าล้มอีปากปลาร้า
ปากปลาร้าอะไรแค่ขายปลาร้าเว้ย
เอาก็ปลาร้าที่มึงขายอ่ะมาจากปากนอกของมึงนี่แหละแป้น
แหม ปากดีนะไอ้โอ่งรู้งี้ตอนกูทำคลอดมึงคงไอ้เท่ายัดปากมึงซะก็ดี
เมื่อไหร่ยายจะเลิกหาเรื่องฉันสักทีละจ๊ะ
ทำไม มาชี้คนนี้หมอตอแยไง
หมอตำแย่เว้ย
ใช่ แล้วก็เป็นหมอตำแยที่เจ้าผิดเจ้าแขกเห็นไอ้หน้าไปสนิทกับไอ้มากแทนที่อยู่กับหลานสาวของแกไงสร้อย
เงาะแกพูดอะไร นาคจ๊ะ นาคอย่าไปฟังง้อมาเลยนะจ๊ะ ฉันเห็นพี่มากเป็นแค่พี่ชายคนหนึ่งเท่านั้น ส่วนนาคฉันก็รู้สึกดีกับฉันมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้เจอกันแล้ว นาคสอนฉันทำกับข้าว ร้อยมาลัย เย็บผ้า จนใครๆก็ชมว่าฉันฝีมือดี เป็นแม่บ้านแม่เรือน ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะว่านาค ไม่จริงหรอกจ้ะสร้อยเก่งของสร้อยอยู่แล้ว นาคดีกับฉันขนาดนี้ จะให้ฉันติดอะไรกับพี่มากได้ยังไงล่ะจ๊ะ นี่ ฉันดีใจกับพี่ด้วยซ้ำที่มีคนดีๆอย่างเพื่อนฉันคอยดูแลอยู่
ขอบใจนะสร้อย
คุยกับผู้ใหญ่ใครใช้ให้มึงเดินหนีไม่มีใครสั่งสอนเลยฮะอีตัวเสนียด
ยาย
จะเรียกว่ามันตัวเสนียดก็ไม่ได้หรอกนะยายก็แค่ตอนที่มันย้ายมาบางพระโขนงของเราก็แค่เกิดอาเพศนี่ยังไม่ทันได้เข้าพรรษาเลยฝนก็ตกน้ำก็ท่วมโรคห่าเข้ามาระบาดดูสิขนาดพ่อกับแม่ของมันยังเป็นโรคห่าตายไปเลยอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าตัวเสนียดหรอกนะจ๊ะยายเขาต้องเรียกว่าตัวอัปรีย์จังไรจะยาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้แป้นหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้มาก เมื่อก่อนมึงเคยเป็นที่รักของชาวบ้านเป็นที่พึ่งของทุกคนที่นี่ตั้งแต่อีนาคเข้ามามึงก็จะปกป้องมันจนไม่หัวใคร สักวันมึงจะต้องเสียใจ
ไปเถอะจ้ะยายกลับบ้านกัน
มองแหละหน้ากูหรือแม่ของมึงเหรอ
หงุดหงิดเว้ยยายปิ๊กนี่เอะอะด่าไปเรื่อยเลยไอ้เงาะหาอะไรกินดีกว่าวะหิว
เออจริงยายปิ๊กแม่งไอ้อาด่าแต่มึงเนี่ยไอ้อาแดงมองหน้ากูไงจะแถกหน้ากูเหรอ
เออไอ้เงาะ คิดไปคิดมานี่ขนาดไอ้มากมันอยู่ชาวบ้านยังรุมรังแกหน้าขนาดเนี้ย ตอนเราไปเป็นทหารอ่ะ มันจะไม่หนักกว่านี้เหรอวะ
เออจริงว่ะไปไม่ได้แล้วดีกว่าไปเถอะ
โอ้ยกว่าจะเถียงกันเสร็จตลาดวายหมดแล้ว แล้วเนี่ยฉันก็ปวดหลังปวดหลัง นาปิดก็พูดเสียงดังฉันละกลัวไม่ปิดจริงๆเลย งั้นฉันขอไปขอยาก่อนนะจ๊ะ
ไอ้มากมึงเสร็จยังวะเขาเรียกเริ่มแล้วไอ้โอ่งไปรอนานแล้วมึงเสร็จยัง
เออกูรู้แล้ว น่าจะ
นี่จ้ะพี่มาก เอาพระองค์นี้ติดตัวไว้นะพี่ ท่านจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย พี่จะได้ปลอดภัย
ขอบใจจ้ะ
โอ๊ย โอ๊ย ฉันจะลม
นาค นาคอดทนไว้ก่อนนะนาค
ค่อยพายเรือไปขึ้นท่าน้ำบ้านพี่มากจะยาย น่าจะเร็ว
ทางไหนแล้ววะมันไกลนะโว้ย เรือกูมันรั่วก็ไปหาอะไรมาอุดมัน
เดี๋ยวยายก็มาแล้วอดทนไว้ก่อนนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเดินไปทางนั้นจ้ะ
ทางไหนแล้ววะมันไกลนะโว้ย
แต่มันไปทางเดียวกันจ้ะนะยาย
เออไปก็ไปอะ
รอด้วยจ้า
โอ๊ย เดินมาเป็นกิโล กูต้องพักใจกูจะวาย
ไปดูหน้าเถอะนะจ๊ะยาย พวกเราอาจมาสาย
กูทำมาเยอะพวกเนี้ยมันเรื่องเล็ก
ไปเถอะจ้ะยาย
เอาไปก็ไป โอ๊ยอ่ะมึงพร้อมไหม อ่ะ เบ่งเลย ดูท่าลูกมันไม่กลับหัวเนี่ย
ยายช่วยนาคด้วยนะจ๊ะยาย
เออเอาเบ่งเลยนะ
นาคเก่งดีนะอดทนไว้นาคก็ทำได้
โอเคเอาอีกครั้ง
นาค นาค
ชิบหายแล้ว อีนาคตายทั้งกลม
นาคนาคจ๋าพี่กลับมาแล้วนาคอยู่ไหน
ไอ้มากไอ้มากมึงลงมานี่ก่อน
เร็วมึงลงมานี่ก่อน
เองสองคนวะ
ไอ้มาก มึงตั้งใจฟังกูดีๆนะเว้ยคือ ไอ้นาคอะตายแล้ว
ฮะ
จริงไอ้นาคเป็นผี ตอนกูเดินกลับบ้านชาวบ้านเขาลือกันให้ฉันเลยว่าไอ้นาคมันตายท้องกลมมึงเชื่อกู
นาคจะตายได้ไงไฟบนเรือนก็ยังเปิดอยู่
พวกกูพูดจริงๆนะเว้ยไอ้มากนาคเป็นผีจริงๆ
พวกเองสองคนกลับบ้านไปเลยนะ
ฝ่ายงอลากมัน
เออ
เฮ้ยไอ้มาก
ไอ้กูไอ้กู เห็นไหมนาคยังไม่ตายเว้ยเมียกูมันยังไม่ตายกลับบ้านไปเลยนะพวกมึงอ่ะ
ไอ้โอมไอ้โอม ไม่
แล้ว นี่ไอ้แดงมันอยู่คนเดียวมันจะไม่เอาเหมือนกัน
พี่ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะไอ้แดงมันไม่ตื่นตามเองหรอก
แล้วน่าจะใส่หน้ากากอย่างนี้นานหรอ
ทำไมจ๊ะสนุกดีนะ
อืมก็ได้ งั้นเราไปเล่นปลากระป๋องกัน
ปลากระป๋
จ้า เนี่ยลูกละ10 บาทเบี้ยนะถ้าปลาลงกับกองเนี่ยรับตำตาไปเลย น่ารักดีนะ เดี๋ยวโดนแล้วพ่อหนุ่มใจเย็นๆนะ พี่ว่าลูกนี้แหละ ลูกสุดท้ายแล้วนะพ่อหนุ่ม
พี่มากดูครูเขาสิ
อุ้ย สวยจังอ่ะ นี่เห็นไหมพี่บอกแล้วพี่แม่น ไป เล่นอะไรดี โห คนเยอะจังอ่ะพี่ว่าเราอดเล่นแล้วมั้งไปดูอย่างอื่นดีกว่า
ไม่มีคิวแล้วนี่จ๊ะ
เฮ้ยจริงด้วยไป นาคบ้านผีสิงเดี๋ยวเราลงไปเล่นกันนะ
พี่มากกลัวผีไม่ใช่หรือจ๊ะ
ผีเผลออะไรใครกลัวมาดิเดี๋ยวพี่ใส่หมดเลย
พี่มาก
จ๊ะ
ถ้าวันหนึ่งฉันตายไปพี่จะอยู่ได้ไหม
ทำไมหน้าถึงพูดอย่างนั้นอ่ะ
เธอหน้าฉันอยากรู้
แมวอ่ะ ถ้าจะมีใครตายก่อนขอเป็นพี่ที่ตายก่อนกัน ไม่มีหน้าพี่อยู่ไม่ได้หรอก
พี่มากค่ะ
ช่วยด้วยช่วยกูด้วย
เป็นอะไรจ๊ะพี่มาก
อีนักตายแล้ว
โอ๊ยกูบอกมึงแล้วมึงไม่เชื่อกู
แล้วมึงรู้ได้ไงวะไอ้มาก กูเห็นกูเลยรีบวิ่งหนีมา
ไอ้มากไอ้ที่มึงหนีมาแบบนี้เนี่ย อีนาคมันจะไม่ตามมึงมาหรอวะ
หลีกไป พี่มากมาเถอะพี่เรากลับบ้านกันนะ
นายอย่าเดินเข้ามา
พี่อย่าได้กลัวไปเลยนี่เมียของพี่นะพี่มาก นาคไปที่ชอบได้แล้วนะ
มึงเป็นใครมาสั่งกู ถอยไป ใครไม่ถอยไปเจอดีแน่ หยุดได้แล้วนะ
มาก
ทำไมไม่ยอมเลิกมาสักทีวะนี่มันก็ตายไปอาทิตย์แล้ว
พี่มาก
มาก
ไอ้มากทำไมก่อนอย่า
มึงก็เข้ามาสิวะกูมีพระมึงก็ลองเข้ามาสิ มึงมันตัวชิบหาย มึงมันตัวจังไร สร้างความชิบหายคนอื่นไม่ต้องมาล่ำร้องเลยแล้วนรกรอมึงอยู่ มึงมันตัวชิบหาย ฮะสมน้ำหน้ามึงที่วันนั้นมึงต้องเจ็บท้องต้องตายกูว่าฟ้าเป็นใจให้พวกกูไปสายแน่ๆ
พี่มากมาเถอะพี่ฉันไม่ทำร้ายพี่หรอก
ดูสิ
ไอ้มาก
ผัวมึงรังเกียจมึงขนาดไหน
กลับมาหาฉันเถอะนะพี่มาก
มึงมันตัวจังไรสร้างแต่ความชิบหายคนอื่นต้องมานั่งร้องมันแล้ว ต่อจากนี้ ต่อไป ไอ้มาก จะได้รับคนที่คู่ควร
พี่มาพี่มา
ไอ้ยอด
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 ข้า
หน้าอย่าทำอะไรผิดนะหน้าอย่าทำหน้าไม่
ไปเถอะจ้ะพี่มากไป
ไอ้ยอดรอกูก่อน เนี่ยหายเฉย เนาะ จะไปไหนของมันวะ
โอ้ยคิดว่าผีเฮียไม่เห็นเหมือนเลยให้เวลากูทำไม2-3 วันไม่ได้ไอ้เฮียตกใจหมด
เฮ้ยไอ้เงาะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยผีไม่น่ากลัวชิบหายเลยตอนแรกคิดว่าฉากคอยจะปิดเล่นไม่ทำจริงเสียงดังกรึ๊บเลยคนหรือพ่อหรือเขาเก็บเป้าวะ
เฮ้ยดิกูวิ่งหนีใจแทบขาดแล้วเนี่ยมันมีวิธีทำให้ผีไม่น่าไม่มาหาคอเราไหมวะ
ไม่รู้
กูว่ามันต้องมีสักทางเว้ย ไอ้เงาะกูรู้ละ เราแกล้งตายเว้ยผีแม่นาคคงจะเดินผ่านเราไป
โอ้ยผีไม่น่าไม่ใช่หมีควายจะเชื่อมึงโง่อย่างนี้เองบอกคิดดี
งั้นเราหนีขึ้นบนต้นไม้มันคงไม่ปีนตามเรามาหรอก
มึงหนีผีหรือมึงหนีหมาบ้าวะ หน้ามันมีเล็บบินได้แต่ไอ้เมื่อกี้เนี่ยกูหัวจะปวดหนีเถอะไอ้เหี้ยหนีเถอะลูก หน้า
พี่มากพี่ออกมาทำไม
พี่จะต้องทำให้หน้ายอมรับความจริงให้ได้
แล้วนาคจะเชื่อพี่เหรอ พี่ต้องเป็นห่วงตัวเองด้วยนะ ยิ่งตอนนี้นาคเป็นผี ไม่รู้ว่าเขายังจะเป็นนาคคนเดิมของเราอยู่หรือเปล่า
พี่จะไม่ยอมให้พวกชาวบ้านทำร้ายหน้าเด็ดขาด
นาคคงดีใจ ที่พี่รักนาคมากขนาดนี้ ขนา นาคตายไปแล้ว พี่ก็ยังคงรักและเป็นห่วงนาคเหมือนเดิม ฉันอิจฉานาคเหลือเกิน พี่มาก พี่ปล่อยนาคไปแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันไม่ได้หรอ พี่เปิดใจให้ฉันได้ไหม ฉันรักพี่ข้างเดียวมาตลอดนะพี่มาก ฉันยอมทุกอย่างให้ฉันได้พิสูจน์ได้ไหมว่าฉันรักพี่แค่ไหน
อย่าทำอย่างนี้เลยสร้อย
พี่อย่าใจร้ายได้ไหม อย่าผลักไสฉันแบบนี้ได้ไหม ให้โอกาสฉันนะ
พี่มาพี่มาพี่มาพี่หลวงปู่ให้ช้างมาตามหาพี่นะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่มาสร้อย
พี่มาก
เออสร้อยมึงแย่เพิ่งท้อไปเลย สักวันอ่ะมากมันต้องรักมึงเชื่อกู
มันไม่มีอีกแล้วอีแป้น มันไม่มีอีกแล้ว แกจะต้องให้ฉันทำอะไรอีก ร้อยมาลัย เย็บผ้า ทำกับข้าว ทุกอย่างที่มันทำได้ ฉันก็ทำได้หมด ฉันทำทุกอย่างแล้ว ฆ่าอีนาคกูก็ทำมาแล้ว
สร้อยมึงฆ่าอีนาคยังไง ก็อีนาคมันตายตอนคลอดลูกใครก็เห็น สร้อย มึงทำอะไร
ก็ที่ยายปิ่นมาทำคลอดให้ยีนาคไม่ทัน ก็เพราะว่าเรือมันรั่ว กูนี่แหละเป็นคนเจาะเรือให้รั่วเอง
นาค
สร้อย นี่สร้อยตั้งใจฆ่าฉันกับลูกกันเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันสะใจที่เห็นแกกับลูกตายไปต่อหน้าฉันด้วยซ้ำ
ถ้าฉันไม่ตาย ฉันคงไม่รู้สันดานคนอย่างเธอสินะ
ฉันรักพี่มากกว่าที่เขาจะมาพบแกซะอีก รู้ไว้ซะ ถ้าเขาไม่ได้เจอแก เราคงได้รักกันไปแล้ว
ทำไมถึงทำกันได้ลงคอ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ถึงได้ฆ่าแกล้งกันแบบนี้
ใครเพื่อนแก จำไว้นะนาค เมื่อไหร่ที่พี่มากหายเศร้า ฉันนี่แหละจะเป็นคนเกลี้ยกล่อมให้เขามารักฉัน พี่มากจะต้องเป็นของฉันแค่คนเดียว
เธอไม่เลวสิ้นดี ทำกับฉันเกินจะทน เพราะฉะนั้น เธอไม่สมควรมีลมหายใจอีกต่อไป
แม่ทำอะไรสร้อย ทำไม หน้าใจร้ายเที่ยวเข้าคนไปทั่วแบบนี้
มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ฉันและลูกต้องตายนะพี่มาก
ทำไมหน้าถึงใส่ร้ายสร้อย
พี่มาก เชื่อใจฉัน พี่ไม่เชื่อใจฉัน พี่ลืมคำสัญญาของเรา
พอเสียทีเมียพี่มันตายไปแล้ว
พี่มาก พี่มาก
จับมันเอาไว้ แล้ววันนี้ก็มา ถึงเวลาของกูที่ต้องสาสางความแค้นของมึงสักทีหน้ามันนก ถึงแม้ว่ามึงจะมีฤทธิ์แค่ไหน สุดท้ายแล้วมึงต้องกลายเป็นทาสบริวารของกู
ฉันต้องถูกทำร้ายสักเท่าไหร่เรื่องนี้ถึงจะจบสักทีไอ้คนชั่วช้า พี่มากไหนพี่สัญญาว่าพี่จะปกป้องฉันจนสิ้นใจ
ไม่ต้องห่วงนะมาก
ไหนใครทำไม่ได้เฮ้ยทำเลยไปทำไม่ได้เฮ้ย
ทำไมอาจารย์ต้องฆ่ายอดด้วยอ่ะ
มึงอย่ามาเสิร์ฟกู
นาคพี่รู้ความจริงหมดแล้ว
พี่มาก
อาจารย์
แก กูจะเอาลูกมึงและมึงมาเป็นทาสบริวารของกูแต่มึงกลับทำร้ายกู กูจะล้างแค้นให้มึงหลาบจำ
ไอ้หมอพี่ชั่ว
ไป มึงต้องไปกับกู
สัญญาที่พี่เคยให้ไว้ พี่ขอโทษที่พี่ทำมันไม่ได้ แต่นาคจำไว้เสมอนะว่าพี่ยังรักนาคอยู่
นี่คงเป็นเกาะสุดท้ายของเราแล้วจริงๆใช่ไหมพี่มาก
จะกอดเธอไว้ ให้กายแนบกายตราบนานเท่านานอยากให้รู้ แม้เราไกลกันแค่ไหน พี่จะคืนมากอดเธอ จนตราบสิ้นลมหายใจ จะกอดเธอไว้จนตายจากกัน
ยามนึกถึงเรื่องของฉันจำไว้ในใจเสมอ ที่ฉันทำไปทั้งหมดเพราะรักเธอ ผู้เดียว
ยามนึกถึงเธอคนนี้ ผู้หญิงแค่เพียงหนึ่งคน ที่ทุ่มเทเพราะรักมากจนหมดใจ
และนี่คือตำนานความรักที่ไม่มีใครรู้ ของผู้ชายที่แม่นาครักมาก ขอบคุณครับ